เอาถ่ายกับลูกชายหน่อย
เข้าไป
เป็นผู้ใหญ่
มาเจ๊หมวยถ่ายแล้วส่งมานะ
เหลือคนนี้นะ
ยินดี
สำเร็จนะคะเรา
วิดีโอ อวยพรอวยพร
อธิบายวิดีโอด้วยว่าเป็นภาพ
เป็นภาพของน้องฟอร์ด กิติทัศน์ วัชรปัญญาวงศ์วันนี้ได้รับ ยศตำรวจ มาที่ศูนย์ฝึกอบรมภาค ตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็วันนี้จบ ขั้นแรกเดี๋ยว ป๊าป๊ามาม่าดีใจ โอเค